Here comes the music.
He was just a rookie trooper and he surely shook with pride. He checked off his equipment and made sure his pack was tied. He had to sit and listen to those awful engines roar. You ain't gonna jump no more. Glory, glory, what a hell of a way to die. Glory, glory, what a hell of a way to die. Glory, glory, what a hell of a way to die. He ain't gonna jump no more.
กราบสวัสดีผมอยู่ผมแคชเจอร์ผมมาเล่นกับเกม World of Tanks Blitz นะผม วันนี้เจ้าจะมาเล่นตามคอมเมนต์นะผมก็คือเจ้าเล่นเจ้า M3 Lee นะผมรถถัง สะสมช่วงอีเวนต์ collab World of Tanks กับ collab กับ นักแต่งเพลงคนหนึ่งเนาะจำชื่อไม่ได้แล้วเขาชื่ออะไรนะ ซึ่งเป็นรถถังที่ ตอนที่ผมเจอแรกๆผมก็ตกใจว่ามันคือยานกับพิฆาตหรือมันจะเป็นรถถัง กลางเออ sorry พูดคำหยาบเมื่อกี้เนาะ คือจุดแรกๆคือผมอยากรู้ว่ามันคือรถถังกลางหรือมัน คือยานกับพิฆาตใช่ผมคือ มันดูแปลกมากนะผม <laughs> ถ้าเป็นใน War Thunder ผมมันจะสามารถใช้ป้อมปืนด้านบนได้นะผมแต่ว่าใน World of Tanks จะใช้แค่ป้อมปืนด้านล่างเนาะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถถังที่ดี tier 4นะผม tier 4ที่ ถามว่าน่ากลัวไหม จะตอบว่าถ้าสู้กับถังกลางคันอื่นก็น่าจะได้ไหวอยู่นะผมน่าจะไหวนะผม คิดว่างั้นนะ เหตุผลที่ผมบอกอย่างนั้นเพราะว่ามันโดนรถถังเบาล้อมแบบหมุนแบบตอนใช้เทคนิคการสู้แบบของแบบอะไรอะยานกับพิฆาตอะผมว่ายังไงก็แพ้นะผมคันนี้นะ ด้วยข้อจำกัดในการหมุนป้อมปืนมันไม่ได้นะผมเพราะว่าตัวถังมันแปะปืนมันแปะกับตัวถังเลยนะผม นี่คือข้อเสียของมันนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ สายวิจัยสายวิจัยปืนทำไมมีแค่นี้นะผมปืนของมันเนาะ ปืนขนาดเท่าไหร่นี่เอ่ย ปืนขนาด เนี่ยดูปืนขนาดตรงไหนวะนั่นผม เอ๊ะไม่บอกขนาดเลย เอาช่างมันเถอะแล้วกัน คันนี้หนู บอกว่ามันเป็นรถถัง M ก็พูดคิดไม่ออกมันก็คือ M3 Sherman ทั่วไปนะผม M3 Sherman ทั่วไป ปกติทั่วไปเราไม่มีอะไรแปลกๆเหมือนเดิม แต่ดูไหมว่าเกมนี้จะไม่มี M3 เจอนี่มันมีอยู่เป็น M3 รุ่นโอ้โหรุ่นโคตรเก่าเลย ใช่ไม่มี M3 เป็น M4 แล้วนะผม ก็โอเค World of Tanks น่ายังไม่เอาเข้ามานะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลที่ผมไม่ลงคลิปเมื่อวานเนาะก็ไฟดับ ไม่ใช่ไฟดับดิเขาเรียกว่าเน็ตล่มนะผม ใช่ผมเน็ตล่มที่บ้านผมนะผมเน็ตล่ม แล้วพอเน็ตมาปุ๊บคือผมมันไม่มีอารมณ์อัดคลิปเราคือ feel มันหมดแล้วผมใช่ feel มันหมดนะผม คือการอัดคลิปแต่ละคลิปคือผมต้องรอ feel ผมมาก่อนนะผม คือถ้า feel ผมมาปุ๊บผมจะอัดคลิปได้อย่างแบบลื่นไหลนะเว้ยจะอัดแบบมีความสุขนะผมมีความสุขในการอัดคลิป แต่เมื่อไหร่แบบ feel หมดปุ๊บนี่คือแบบหมดกำลังใจทำคลิปนะผมมันต้องรอ feel มาเนอะ คนเรื่องไหม ใครจะรู้ผมคนเรื่องว่าก็ไม่ว่าอะไรกันมันก็จริงนะผมสำหรับผมนะ โอเคมาอ่านข้อมูลก่อนนะผมเป็นหน้าแป๊บ โอเคผมมาอ่านข้อมูลก่อนผมรถถังกลางยุคสงครามโลกครั้งที่2ของสหรัฐรถถังรุ่นนี้ถูกตั้งชื่อตามนายพลฝ่ายใต้อาลีในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐแต่ก็เป็นที่รู้จักในนามเรียกขานของอังกฤษว่า M3 Glass ซึ่งตั้งชื่อตาม นายพลกองทัพสหรัฐ U Glass M3 ถูกสร้างขึ้นในปี 1940 โดยใช้ฐานจาก M2 และเข้าสายการผลิตจำนวนมากตั้งแต่ช่วงมิถุนายน 1941 ถึงธันวาคม 1942 ยอดการผลิตของ M3 โดยรวม รุ่นดัดแปลงทั้งหมด แล้วนะผม 6,258 คันด้วยกัน โอ้ถือว่าเยอะนะผม 6,000 คันแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะ ว่าเยอะเรื่องเลยนะผม สุดก็คือรถถังที่ตั้งชื่อตามนายพล <laughs> โอเค เข้าใจคันนี้นะผม โอเคมาเปลี่ยนหน้าเดิมกลับมาหน้าเดิมครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะเล่นคันนี้ให้ดูแล้วกันนะผมซึ่งลายพรางผมก็รู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสวยเว้ยขอเปลี่ยนลายพรางแป๊บนึงผม ลายพรางไม่ค่อยสวยนะผม ลายพรางอะไรที่ไม่ใส่ดีนี่ไง อันนี้สหรัฐก็ต้องอันนี้สิ ดีแหละใส่เลย ซื้อไปเลย คือลายพรางสหรัฐผมส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะผมใส่ไปแล้วกันผม ใส่ไปเลย สำหรับลายพรางที่เหลือผมจะไปใส่พวกถัง tier 10นะอย่างของอัน อย่างอันนี้กับอันนี้นะผมอาจจะไปใส่ให้ 44405นะผมนี่ แต่ตอนนี้พยายามเก็บตังค์ซื้ออยู่นะผม โอเคผมตอนนี้ก็มีหมดอะไรมาใหม่ไหมโอเคไม่มีตอนนี้นะผมไปเล่นกันเลยนะผม ซึ่งลืมให้ดูยุบปัจจัยช่างมันเคยได้ดูหลังแล้วกันไม่ยุบปัจจัยที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่แต่งรถถังนะผม จะไปเอาโหลดเร็วมานะผมโหลดเร็วแล้วก็ เสริมชิ้นส่วน เลือดแปลงแล้วก็ มองไกลขึ้น ป้องผมเร็วขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มเลือดแล้วก็จะเป็นทางด้านเพิ่มความเร็ว เครื่องยนต์นะผมแล้วก็ เล็งง่ายขึ้นแล้วก็จะเป็น ซ่อมตีตะขาบเร็วขึ้นที่เป็นกล่องแล้วก็กลับอีกอันนึงก็คือ เพิ่มอะไรวะเพิ่มอัตราการซ่อมแซม 15% นะผม เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มอันนั้นอะ เร็วละ <laughs> sorry นะผมอะไรวะเขาเรียกว่า ใช้ยุทธปัจจัยได้เร็วขึ้น 15% นั่นแหละใช่ นั่นแหละต้อง ขออภัยหน่อยพอดีลืมไม่เล่นคันนี้นะคือปกติ คันนี้คือจริงผมแค่ไม่ได้จับมันเลยด้วยซ้ำเนอะเพราะว่า ถามว่าเล่นยากไหมมันก็ไม่เชิงว่ายากแต่ปืนมันอย่างเงี้ยมันต้องขันตัวถังแล้วมันไม่ใช่ยานเกราะพิฆาต ผมเก็ตเล็กกับมันเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย หันทีมันต้องหันทั้งตัวถังนะมันหงุดหงิดนะผมหงุดหงิด สวัสดีเพื่อน ป้อมป้อมปืนเสียหายไปแล้วพังเลยไม่เสียหายปกติพังเลยผม เปรี้ยว ถามว่าปืนเจาะเยอะไหมเยอะเยอะอยู่นะเยอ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 ะปืนเจาะเยอะอยู่ ไป งั้น เกลือ เรือผาด มาเจ้าเสือดาวขับมาหาเจ้าแล้ว งั้น เจอ M3 Lee เหมือนกันนะผม ด้านหน้าผมนะผม ฮัลโหล ไม่โดน รู้เลือดแต่ราคาเหลือน้อยแล้วผมยิงทีเดียวก็น่าจะมองเท่งกันหมดเลย ไม่ออกมาแล้วเว้ย เอา tier 3โคตรลงมา tier 3ด้วยเลยนี่เนี่ย แม่งลงมาถึงแม่งลงมาถึง tier 3มาเหรอ โยบสับ ปฏิเอฟ ดีบีที7นี่เด้ สาภาพ มึงรถ โคราหน่อย อาวุธ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ได้ไว้ได้ก็ต้องกลัวปืนเราแรงนะผม นี่ไง ฮ่า เร็วกระสุนโคล่าไปซะ มาแล้ว ด้วยความเร็ว ที่แค่30 กิโลเมตร ไม่โดนนะผมไม่เป็นไรเล่นความเร็วนะผม อะไรเอ้ยบอกได้เอ้ยเกาะนายเหรอ นี่เนี่ย ไม่โนสโคปก็ได้วะ ไม่ยิงตีนผมบอกเลยว่าคุณได้มองเท่งอีกไม่ช้าแน่ เอ้ย ช่างมันเถอะ เอ้ยอย่าเพิ่งตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ไล่ทั้งวันนะผม <laughs> คือนี่แหละคือข้อเสียของป้อมที่มันปืนรถถังไม่มีป้อมมันไล่ยากค่อนข้างไล่ยากเนื่องจากมัน จะหันทีมันต้องหันทั้งตัวถังอะมันข้อเสียเยอะนะผม โอ้ได้อะไรบ้างเอ่ยเงินมา6,000ไม่เร็วก็ไม่เร็ว นะแป้งนะแป้งน่าอยู่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่เพิ่มอะไรเอ้ยก็ถูกอยู่ดีกว่า นี่ไง เอ้าอ๋อไม่ได้เพิ่มเลือดดีกว่าเพิ่มเกราะดีกว่า ก็ว่ามันหนาๆจังวะ ก็ว่าเอ๊ะมันบล็อกกระสุนได้อยู่ปกติคันนี้ไม่ค่อยมันค่อนข้างไม่ค่อยบล็อกกระสุนใครได้นะผม โอเคมาต่อนะผมผมคิดว่าวันนี้อาจจะได้2เกมหรือ3นี่ได้3ด้วยซ้ำแต่ว่าอยากเกมมันจบเร็วเป็นเกม tier ต่ำๆเนาะแต่เจอ tier 5ทีก็อาจจะนานนะผม คือเป็นรถถังกลางที่เหมาะไปเล่นยานกับพิฆาตเหลือเกินคันนี้กลับไปเป็นไกลกับพิฆาตแทนได้ไหมนะฮะ <laughs> โอ้ tier 3ผมว่าถ้ามันเป็นยังเป็น tier 3ต่อไปผมคิดว่าน่าจะได้4 3เกมนะซ้ำนม เจออะไรบ้างคันนี้ T40 T40 นะผม ฝรั่งเศสใช่ไหมจะไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะเออ อ้าวนี่เจอเพื่อนฝูงนะผม ผมว่านะนั่นไงเรื่องสายยานกับพิฆาตคันนี้ แต่ผมเหรอไม่ ผมมาเพื่อความตื่นเต้นโดม <laughs> ผมมาเพื่อความตื่นเต้นโดมผมจะขึ้นหน้าโดม ไปเลย งั้นแล้ว โอ้เลย โอ้โหแบบโอ้โซเวียตดีกว่า โซเวียต ว้าย Panzer โอ้โห ญี่ปุ่นก็มา ญี่ปุ่นนี่ ยุคมุงกฎยุคอะไรว่ามุนกฎมัน epic นะผมต้องระวังด้วยนะ แต่เทียมเหมือนกันเทียมเหมือนกันว่า โอ้ยผมมาจุดแตกมองเทงมันจุ โอเค พูดว่านะ การอ้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไปเลยเพื่อน ไปเลย Panzer 4D แล้วก็ Panzer 4กากอยที่คนเขาบอกว่ามันคือ Panzer 4H ใช่ผม sorry ผมขออภัยนะผมลืม <laughs> เขาจริงก็นั่นแหละนะมันก็มีอยู่จริงอยู่ Panzer 4H มีอยู่จริงอยู่ จะผิดปืนมันเหมือนกันหรือเปล่าก็ลืมเหมือนกันลืมดูขนาดปืนเลย น่าจะคล้ายๆกันน่าจะคล้ายๆกัน คือกันแหละคือกัน คือลืออ่ะไอ้ไม่ใช่ ผิดเรื่องนะไม่ใช่กลือนะ มาถึงละ อาศัย Panzer 4D นี่เนานี่โคเรวาสกระ ชิบหายละ ไม่ Panzer นี่ไง ของเยอรมันนี่เทียบต่ำๆนี่คือ the best นะผม สมละที่เยอรมันชนะทุกศึก โอ้เรียบร้อยนะผมคือยานเกราะก็เป็นอย่างนี้แหละอยาก ผมไม่ใช่ทหารกล้า <laughs> ข้าคือ the best ถังหนักเอ้ยยานเกราะพิฆาต อีกข้อเสียข้อหนักเลยคัดย้ายข้าใช้ปืนบนหัวได้แล้วกันนะ Panzer 4เดี๋ยวนะ4คัน3คันเหรอเกมนี้ นะ3 คันจริงดิ จริง3 คันจริงว่ะโอ้จี้สัส ตอนนี้เหลือใครบ้าง tier 2คันนี้เนาะไอ้นี่เป็นมือใหม่เนาะดูจากโปรไฟล์ ส่วนคนนี้อ้าวมองเทงแล้ววิธีผม พัวมองเทงไปครับผม เรียบร้อย ว่าสองเกมคงจะไม่จุใจคนดูเนาะน่าจะที่คิดว่าน่าจะไป เอาเป็น ผู้เล่นในทีม ตายไลมันผม กดให้หน่อยแล้วกันเนาะ ตัว J นี่ไง กดให้แล้วกัน เล่นทีมแล้วกันเอาไป รับไป E เย้ <laughs> โอเคมา รับของแป๊บหนึ่งนะผม3 เกม น่าสนไหมน่าสนไหม3 เกม อีกเกมแล้วกันเนาะอีกเกมแล้วกันเนาะคือความบันเทิงเนาะพอคอนเทนต์ให้กับช่องเราเนาะ สวอทันเดอร์วอทันเดอร์เดี๋ยวค่อยอัดแล้วกันเนาะทำแต่นี้คือ ยังมีปัญหาเรื่องไมค์ช็อตอยู่นะผมยังมีปัญหาเรื่องไมค์ช็อตเดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้กันนะผม หาวิธีแก้ได้เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูอีกรอบนะผมแล้วก็ภาพได้ปรับให้ลงเอาลงแบบเป็นแบบ ต่ำเอาต่ำสุดเลยเนาะภาพของ War Thunder เนื่องจากผมคิดว่าน่าจะ lag เกินไปที่ผมจะรับได้ดู แล้วก็ถ้ามัน lag อยู่ผมจะปรับตัวอัดก็คือ OBS ให้มันลงมาหน่อยนะผม ซึ่งภาพอาจจะมาดูแบบไม่ค่อยมีคุณภาพ แต่ก็เอาอะไรมากนะผมคอมไม่มีการ์ดจอมีการ์ดจอแต่การ์ดจอที่มันแบบไม่ค่อยดีมากนะผม แต่ CPU นี่คือ iCore 5นะผมราคาก็20,000หรือเปล่าจำไม่ได้นะผม ลืม <laughs> ลืม โอเค มาแล้วอู้ BT A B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  1กล้วยหอม <laughs> ใครอยากกล้วยหอมนี่น่าจะหรือว่าอายุเยอะเอาเลือกนะหรือว่าเยอะนะหรือว่าเยอะนะ กล้วยหอม ตามกล้วยหอมดีกว่านะผม B2 ว่าอยู่ไหนผม B2 อยู่ไหนไม่รู้ผมแต่ที่รู้เราผมจะตาม B1 ไป ผมจะเป็นยายเกาะคุ้มกันเนาะมันคือรถถังสนับสนุนเนาะกันนี้นะ มาแล้ว น้ำชาเอ้ยไม่ใช่น้ำชาเฮ้ยไม่ใช่น้ำชาเว้ย โอ้ยน้ำชาได้ไงวะ อเมริกานะเว้ยเออใจอังกฤษตีก็ติดอังกฤษอยู่ได้ คือเล่นสีคือเล่น183บ่อยเกินไปนะผมคือจนแบบลืมจนติด ลิ้นพันนะว่าพลังในแห่งน้ำชานะผมเว้ย คุณก็รู้แล้วเนาะว่า183ปืนมันดีขนาดไหนแล้วก็รู้กันอยู่เนาะผมเลยติดว่าพลังแห่งน้ำชา ซึ่งก็ลืมไปว่าคันนี้มันไม่ใช่น้ำชาคันนี้มันโคลา ไป งั้น จ้างโคล่านะผมประเทศที่ผมเด็กแต่ทุกวันนะผมโคล่ากินทุกวันนะผมเลย คือมันคืออันคือน้ำอัดลมที่อร่อยมากสำหรับผมนะผมแต่ถามว่ากินเยอะๆดีต่อสุขภาพไหมไม่นะผมมันไม่ดีนะผมนานๆทีมีประโยชน์เว้ย มีสาระใช่ไหมเป็นประโยชน์ <laughs> โอเคมาถึงแล้วปะ เล่นกันดีกว่า ยกประสับแปะ ในชาติ หันป้อมทันเปล่าไอ้น้อง ไอ้น้องชายมาแล้วน้องนี่เนี่ย นี่ โอ้โหกูมาตรงนี้เนี่ย โอ้จี้สัตว์กังฟูด่ะจี้สัตว์กังฟู โอ้โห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  ไปก็ได้ครับบีหนึ่งกล้วยหอมช่วยด้วย กล้วยหอมผมต้องการกำลังเสริมกล้วยหอม กลับมายัง โอเคกล้วยหอมมาแล้วกล้วยหอมผมมาแล้ว ตีนขาดไป เฮ้ยมีใครตรงนี้ไหมมีใครเยอะไหมโอเคโอเคโอเค อู้ Panzer The best รถถังของ Panzer The best Big Bang ชัยว้าว ว้าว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 ฮาไปสาม confirm ไม่ใช่ว้าวนั้น เจ็ดเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมีหนึ่งฆ่ามันฆ่ามัน นี่ไงมีหนึ่งฆ่ามันโอ้ยเด้งได้สวยโอ้ยยิดเก้ โคลาช่วยคุณไว้โคลาเนียม โอเคไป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  เอ้ยเย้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  เงี้ยว โยวัสับ ตีนขาด จบเลยนะผมตีนขาด <laughs> มาอย่างเท่ผมมองเท่งอย่าง <laughs> มาอย่างเท่นะผมมองเท่งไปนะผมโอเค เอ้ยจะแพ้ไม่ได้นะเว้ยทีม บุกสิกลัวอะไร บีหนึ่งแทงให้อยู่เนี่ย เรียบร้อยบีหนึ่งมองเท่งแล้วผม เดี๋ยวนะ คุ้นๆนะ จากเกมเมื่อกี้หรือเปล่าวะ คุ้นๆนะพวกเองสองคนเนี่ย ใช่หรือเปล่าวะ ใช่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 คำสิ่งที่ผมคิดไหม เพราะเองชิบหายแล้วไง ไหวไหมเนี่ย อ่ะผมจะไม่จบคลิปตอนนี้ผมจะรอดูกันว่าทีมเราจะชนะได้ไหมหนุ่ม อ่ะดูสิ ทางโคล่า มาเจอโคล่ายิงใส่มันเลย เอ้ยมันก็อเมริกานี่หว่า โคล่ายิงกัน <laughs> ศึกอเมริกาพระอเมริกา อเมริกา ไม่ต้องต่อดูแม่งนี่ เปี้ยว ยิงสิ นั่นไงไม่ยอมยิงมองเทงไป เรียบร้อยมองเทงหมด เช็ด here we go again แพ้ยังไงวะเนี่ยเกมนี้จากตอนแรกนึกว่าจะชนะจำนวนเยอะกว่าด้วยซ้ำ ช่างมันละกันอ่ะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยว part หน้านะผมอาจจะหาถังกันอื่นที่มันดูดีกว่านี้มาเล่นให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ยังไม่รู้จะเล่นขนาดไหนให้ดูนะตอนนี้แบบหมดลงรถคือผมเล่นหมดแล้วนะผม เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนนะผมเดี๋ยวขอเก็บตังค์แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะซื้อเข้าคันนี้ให้เอามารีวิวเล่นนะผมคือคันนี้นะผมนี่เดี๋ยวนี้นะผม เอาเล่นให้ดูเนาะ เล่นสาย 4005ให้นะผมคันนี้นะนี่ มันคือเชอร์แมน <laughs> มันคือเชอร์แมน <laughs> เชอร์แมนอังกฤษ <laughs> M4 M3 เชอร์แมนนี่หว่า โอเคครับผม บายครับ